สวัสดีค่ะกลับพบข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันอาทิตย์ที่ 14 กันยายน 2568 ค่ะ วันนี้ลักษณะอากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นแบบหรือมั่งมาติดตามพร้อมๆกันค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกค่ะก้าวสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนใต้ค่ะ มาดูภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ มีเมฆเป็นส่วนมากค่ะปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยค่ะ มาดูเรดาร์ชุมพรค่ะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะปกคลุมเรือนจังชายฝั่งประจวบคีรีขันธ์และก็ชุมพรค่ะการเคลื่อนตัวก็จะเคลื่อนตัวเข้าหาฝั่งอย่างช้าๆค่ะ มาดูเรดาร์สทิงพระค่ะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างค่ะแล้วก็การเคลื่อนตัวก็จะเคลื่อนตัวเข้าหาฝั่งค่ะ มาดูรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ 34.5 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ค่ะวัดได้ 23.0 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีและก็อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ มาดูรายงานฝนสถานี24ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าของเลขว่าค่ะ จนถึงเวลา 7 โมงเช้าวันนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝน กระจายและก็มีฝนหนักบางแห่งค่ะปริมาณฝนสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะวัดได้ 76.6 มิลลิเมตรค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ มาดูข้อมูลกันแล้วค่ะมาดูพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะวันนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่ค่ะและก็มีฝนหนักบางแห่งค่ะก็ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและก็ฝนตกหนักด้วยค่ะตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีลงมาถึงนราธิวาสค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ60ของพื้นที่ค่ะ โดยที่จังหวัดชุมพรจนถึงนราธิวาสจะมีฝนหนักบางแห่งด้วยค่ะอุณหภูมิต่ำสุดค่ะอยู่ในช่วง 23 ถึง 26 องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิสูงสุดค่ะอยู่ในช่วง 31 ถึง 34 องศาเซลเซียสค่ะ มาดูคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้ค่ะวันนี้เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะความเร็ว15 ถึง 35 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทางฝั่งทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะก็ขอให้พี่น้องชาวเรือค่ะ เดินเรือโดยความระมัดระวังค่ะและก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ มาดูการไม้สภาวะอากาศค่ะระหว่างวันที่ 14 ถึง 20 กันยายนค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะวันที่ 14 ถึง 18 ค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 60 ของพื้นที่และก็มีฝนหนักบางแห่งค่ะส่วนวันที่ 19 ถึง 20 ค่ะจะมีฝนลดลงค่ะเลือร้อยละ 40 ของพื้นที่ค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างก็เช่นเดียวกันค่ะวันที่14ถึง18ค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ60ของพื้นที่และก็มีฝนหนักบางแห่งค่ะส่วนวันที่19ถึง20ก็จะมีฝนลดลงเช่นเดียวกันค่ะเหลือร้อยละ40ของพื้นที่ค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะก็จบลงเพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องวิดีโอนี้ด้วยค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน